สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปที่สองเนาะ คลิปแรกก็ พูดเรื่องผ้าถุงน้ำไหลเนาะ นี่เจ็ดผืนนะคะถ้าใครสนใจก็ทักนางมานะคะส่วนของคุณพิงค์เดี๋ยวคุณสุจัดการให้นะคะ วันนี้ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ผ้าถุง ตัวร้อยร้อยแปดสิบบาทเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เขาก็ตัดมาสองผืนนะคะ ร้อยแปดสิบบาทก็คือ น้ำตาล น้ำตาล นะคะร้อยแปดสิบบาทค่ะ นะคะ มีน้ำไหลนิดๆมีขีดเห็นนะคะสวยมากค่ะ ใครอยากได้ก็ทักคุณสุมานะคะ แล้วก็ลายใบไม้ นะคะเอาเข้าใกล้สิ
แป๊บนึงครับให้เขาดูก่อน
อ๋อโอเค สวยเห็นไหมคะตัดออกมาสวยมากเลยเมื่อวานเขาตัดสองผืนก็จะไปงานแต่ง ที่กรุงเทพ อ่ะอีกลายค่ะ นี่คุณสุจะว่าด้วยน้ำตาลนะคะ ลาย นะคะ ร้อยแปดสิบบาทค่ะเพิ่งมาเมื่อคืนเอง สีสีมันจะต่างกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นน้ำตาลดำ เห็นไหมคะ มันจะต่างกันนะคะเดี๋ยวจะดูว่าเอ๊ะ คุณสุทำไมสี เห็นไหมคะอันนี้เป็นครีม เห็นไหมคะ นี่เป็นน้ำไหล อันนี้สวย ร้อยแปดสิบบาท โอเค แล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเห็นไหมคะจะต่างกันตรงนี้ ต่างกัน นะคะมีดอกไม้มีขีดสวยค่ะ โอเค ร้อยแปดสิบบาท แล้วก็สี สีขาว ขาวทอง เห็นไหมคะเพิ่งมา สวยมาก ร้อยแปดสิบบาทค่ะ นะคะ โอเค จบแล้ว เรื่องผ้าถุงตอนนี้คุณสุจะพูดเรื่องผ้าถุงสำเร็จ ผ้าถุงสำเร็จที่ตัดป้ายนะคะ มีดำ ว่ามาอะไรบ้างนะคะ มาอยู่ โอเค มา ขายเลยนะ อ่ะลูก อันนี้สีขาม ขามแดง นะคะ สีขาม ขามแดง อัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะเป็นงานสอย นะคะเป็นงานสอยสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สีดำที่อยู่ในหุ่น นะคะ แล้วก็โอเค อันนี้เปียกมังคุด มังคุดอันนี้มีตำหนิในลูก อันนี้ไว้คืนเขา อันนี้เหลืองเอ่อน้ำตาลทอง น้ำตาลทองสวยอยู่แล้วเนาะ น้ำตาลไหม น้ำตาลทองคุณสุได้มา สามผืน นะคะ ได้มาสามผืน น้ำตาลทอง นะคะสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็แดง แดงช้ำ แดงเข้าเข้าวันเลย ที่จริงว่าจะใส่แดงแต่นี่ เห็นมันแดงไปก็เลยตัดนางด้วยดำ ใส่เหลือง เห็นไหมคะ แดงช้ำแดงเลือดหมูเลยลูกให้ดู นะ ลายศาสตร์ลายแพรวา แล้วก็สีม่วง สีม่วงค่ะ ทักมานะคะสองร้อยห้าสิบบาท มีสีละผืนค่ะ แล้วนี่มาใหม่ ยกดอกพิกุล งาผืนเดียว ฟ้าน้ำทะเล นะคะ ดูงานเขาฮะเป็นงานสอยผ้าถุงนะคะไม่ใช่งาน เย็บก็ออกมาดูสวย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะโอเคหมด หมดแล้วค่ะ นี่เสื้อ ครบละ ตามสัญญานะคะเขาบอกว่า บุคคลที่มีสัจจะ เทวดาย่อมสาธุการ ถ้าเราสัญญาอะไร อันนี้มันขาดแยกมาเลยนะลูก สัญญาอะไรที่เราจะ ให้ใครหรือว่าพูด ถ้าสัจจะออกมาแล้วคือ ตัวเราต้องทำตาม คนอื่นไม่ทำไม่เป็นไรแต่ตัวเราต้องทำตามเนาะ ทำตามสัจจะของเรา นะคะ เทวดา กับนางฟ้า ถามกัน ว่า มนุษย์เนี่ยมนุษย์ที่เป็น <laughs> สิ่งไหนต้องสาธุการ เขาก็ ลงมาถามพระพุทธเจ้า เวลาเราลงมาเนี่ยคือ มาหาพระศาสดา เทวดาหรือว่าพรหมอะไร ก็ต้องมา เบื้องไหนคะเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้านะคะ จะไม่มาเบื้องบนหรือเบื้องหลัง มาก็มาตอนดึกๆ เพราะมนุษย์ขี้เหม็นนะคะต้องมาดึกๆมาถามต้องถามว่า มนุษย์เนี่ย ที่เราควรสาธุการเป็นมนุษย์เช่นไร พระศาสดาแล้วก็ตอบว่ามนุษย์ที่มีสัจ ถ้าเขามีสัจจะกับตัวเองแล้ว แล้วมีสัจจะคนอื่นแล้ว มันจบ ก็ควรสาธุการกับเขา นะคะ ถ้าเรารับปากอะไรเราต้องทำ นะคะ วาจานี่จะเป็นนายเรานะคะ ถ้าเราคิดว่า ทำไม่ได้ อย่าอย่ารับปากใครนะคะ คุณสุอ่ะ ถ้าจะ ทำอะไรอ่ะจะจะทำจริง แต่ถ้า ถ้าไหวไหมว่า คุณสุพอไหวคุณสุจะ ทำ ถ้าไม่ไหวคือไม่ไหวแต่เพื่อนก็บอกว่า คุณสุพักผ่อนเถอะ จะได้แข็งแรง แล้วค่อยทำ คือ พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าจะ อยู่กับเราไหม นะคะ พรุ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าวันนี้ไหววันนี้ต้องทำนะคะ เราจะบอกว่า พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ได้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือ เราต้อง ทำณขณะปัจจุบัน ถ้างั้น เรา จะพลาดโอกาส นะคะ คุณสุไหวคุณสุจะทำทันที นะคะ คือ พอหายใจได้ก็หาย หายใจไม่ได้ก็นอน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ดูแลตัวเอง แต่ถามว่า เหนื่อยไหม เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ว่า พอทน เขาบอกว่าผู้ ที่ฝึกได้แล้วก็คือ จะต่างกับ บุคคลอื่นก็คือ รอได้ ทนได้ <laughs> ประมาณนี้นะคะ อุเบกขาต้องสูงนะคะ ถ้าเรามีอุเบกขาที่สูงแล้ว เราสามารถอยู่ได้ทุกสถานการณ์ แต่ถ้าเรา ทนอะไรไม่ได้เลย อันนี้ก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ไปแล้วฝึกไม่ได้นะคะ คนฝึกได้ก็คือรอได้ ทนได้ <laughs> ความ น่าสงสารของมนุษย์ก็คือ การ เวียนว่ายการ เป็นกิเลส เป็น ของ น่าน่า ชื่นชม ที่จริงอ่ะ ตัวเรา ถ้าต้องการหลุดพ้นเรื่องพวกนี้ เราต้อง ละเว้น ตัวกิเลสที่ มันมากระทบเรานะคะ บอกว่าทำความดีให้สุดหล่อ <laughs> ถามว่ายากไหมยากแต่พระศาสดาอะมันก็ทำได้ใช่ไหมคะเราก็ทำได้ สิ่งสำคัญก็ อยู่ที่ใจเราเนาะ เดี๋ยวคุณสุจะ ยืนให้ดู นะคะ อีกครั้งหนึ่งกับเสื้อสีแดง <laughs> สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ในวันอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ร่องรอยวัฒนธรรมยังมีอยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตามสัญญานะคะ ถ้างั้นคุณสุก็ เนาะ ธรรมรักษานะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปเนาะ